สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมนต์โอมชาแนลนะครับตอนนี้นะครับทางลุงช่างนะครับ พร้อมกับทาง คุณแม่นกน้อยนะครับ ได้เดินทางมาถึงวัดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
ต้นโพนานแล้วนะ อ๋อตลาดเช้านี่นี่
ครับผมมาก่อนเพื่อนครับ ครับผม วันนี้ของคุณป้านะครับในชุด
ลืมไปอย่างหนึ่ง
ครับ
ข้าต้องกินน้ำ
โอ้ครับผมได้ครับ
คุณจิโก คุณจิโก วางซื้อน้ำให้ป้าหน่อยค่ะ
จิโก้
เราลืมเมื่อกี้เนี่ย
ซื้อน้ำให้คุณป้าหน่อย
น้ำขวดหนึ่งค่ะ น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
ส่ง GPS ไปแล้วเดินออกมาโรงแรมซ้ายมือก็ตรงมาเลย
ทำเหมือนคนตาบอดอ่ะถึงแน่นอน
โอเคเนี่ยเดี๋ยวเดิน อะไรได้
ตัว ว่าไม่ทำเหมือนคนตาบอดมาถึง
โอเคได้เลย
เพราะว่ามันจะถามทางมันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันทำคนตาดีมันจะไม่กล้าถามทาง ทำคนตาบอดอ่ะถามทางมาตลอดไปไหนครับวัดอยู่ไหนครับ ไปไหนก็ถึง เอาคนตาดีกูไม่ถามกูยิงอ่ะถามไปไหนวะ เมื่อไรจะถึงก็ไม่รู้อ่ะอยู่ข้างๆก็ไม่รู้อะไรวะ ตาบอดก็จะถาม ไปทางไหนครับ ไม่ถาม
ต้องทำแบบนี้คุณลุง
พวกเรามาพวกเราทำคนตาบอด ถ้าไม่รู้เราจะถาม เขาเรียกว่าไปที่ไหนให้เอาปาก นี่ก็ อะไรของนะ นี่ก็จะเป็นหัว ไปทำไมนี่หางแมวเนี่ยตกตลาดเขา
ขณะเดียวกันนะครับทางพี่น้องยูทูบเบอร์เราเนาะนะครับก็ได้ดูรายละเอียดในส่วนของ ครับผมได้ครับด้วยความยินดีครับผม ก็ถือว่าเป็นต้นแบบของศาลานะครับ ที่มีตรงบริเวณ
ทำแค่นี้
หน้า
แค่ตัดแบบนี้
ด้านหน้าเนาะหน้าบันหน้า
ง่าย
โอ้สวยครับ
ๆทำแล้วก็ไป ขึ้นแล้วก็เฉด
แล้วก็ด้านข้างก็เป็น ประมาณนี้นะครับ ทางลุงช่าง ได้มีแนวคิดว่าทำลักษณะนี้จะดีไหม
ทัวร์มาอย่างเงี้ยก็ปั่นกันไป ไปนะครับ
วันหนึ่งจะช่วยเขาได้กี่บาท
มันก็มีพวกยูทูบเบอร์ที่เขาแบบทำภารกิจหนึ่งวันอะไรเงี้ย
วัดนี่ก็ได้
ใช่ใช่
แต่ผมไม่รู้ว่าไปที่ไหนบ้างผมก็ปั่นไปเรื่อยแหละ
เหมือนบัวขาวอ่ะบัวขาวบัวขาว
ตามใจคนขับ
ที่เขาช่วยไง
จะไหวไหม
ช่วยว่าช่วยคนขายลอตเตอรี่น่ะ
ครับ
นี่ลุงลุง
ดูคุณยายอ้อย
ครับ
ลอตเตอรี่อ่ะโอเคกว่านะ
ลุงพลยายอ้อยเขาจะเหมาเอาไหมลุงลุงบัตร
ไม่คือช่วยเขาอย่างนี้นะ
ช่วยใคร
ก็ทำอ่ะ ที่เห็นอยู่ในยูทูบอ่ะ
ครับผม
ก็ทำอ่ะ
ครับ
อันนี้บริษัททัวร์ครับ ทัวร์ลงอยากให้ทัวร์ลงไว้ลง อันนี้ใส่ล้อเบรก ไปไหนก็ได้ ใส่ล้อนะครับ ย้ายไปที่ไหนก็ได้
อ๋อศาลาใส่ล้อ
ย้ายไปที่ไหนก็ได้
จับคู่เลยนะ
มาแล้วมา
เข้านิพพาน
ขออนุญาตประกาศจากทางพระวิหารองค์หลวงพ่อพระชินราชนะครับ ท่านใดเป็นเจ้าของรถกพครับ จากเบอร์เก่านะครับ
มีรูปภาพบาละ100นะครับมาดูก็มีสแกนได้
เขามีลำโพงมีไมค์ นะก็พอมาลงปุ๊บเขาก็ประชา
ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นรถท่องเที่ยวชมเมืองพิษณุโลกนะครับ
เข้าไปได้ทั่วเลยใช่ไหมคะเนี่ย ไปได้ทั่วเลย
ก็เป็นรถ พานะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ได้มาเนาะนะครับ เยี่ยมชมตัวเมืองผ่านพื้นที่ต่างๆนะครับ ซึ่งในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีคณะโคทัวร์นะครับ มาจากมากมายหลายพื้นที่นะครับ ที่จะได้ขึ้นรถท่องเที่ยวชมเมืองนะครับ อาจจะมีหลายที่หลายจังหวัดนะครับในลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะขึ้นรถได้ในเป็นหมู่คณะนะครับ ก็ในช่วงตอนนี้นะครับทางลุงช่างนะครับ ก็กาแฟครับ ก็ถือว่าเป็น เครื่องดื่มนะครับ ที่ต้อง ดื่มในช่วงระยะเวลาการเดินทางหรือว่าในช่วง ตลอดการ เดินทางเนาะก็เดินทางกันนะครับ
มานี่
ว่า
เรามาถึงที่วัด อารามหลวงนะครับวัด
ครับผม
พระพุทธชินราชเรา จะมาสั่งครับ กาแฟโบแลครับกาแฟโบแล
กาฟานโบเล
กาแฟโบแลแก้วนึงครับแม่
สองสาม
สองครับสองสามครับ
ตอนนั้นจำได้ว่า
กาแฟโบแลสามแก้วครับ
<coughs> โบราณใหญ่เย็นหรือเปล่า
สี่แล้วเหรอ สี่แก้วครับ
คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปัน
เอาไหมท่าน
จำได้ว่าคุณลุงโบราณใหญ่เย็นไม่ใช่เหรอครับ
โบราณใจเย็นด้วยครับ
เป็นยังไงคะ
เอาอย่าเย็นเหรอสอง
เนี่ยเขาพาผมพูด
เอาเหมือนคุณลุงนั่นแหละเอาเหมือนคุณลุงนั่นแหละ
ครับเอากาแฟโบราณเย็นครับ 5 โมงครึ่งเอาไป เดี๋ยวเราไปเที่ยววัดอื่นก่อน
คือจำได้ว่าตอนที่ไปสกลนครตอนนั้นนะทางคุณลุงสั่งว่ากาแฟโบราณแก้วใหญ่แล้วก็เป็นกาแฟเย็น
5 โมงเย็นเขาบอกว่านั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
เชิญตามสบายครับ <laughs>
ครับแม่ค้าพาคุยไม่รู้เรื่อง
ดีนะแม่ค้ายังรู้ว่าเป็นลุงพลอยู่ มาบ่อยนะป้าเนาะ
ก็ พี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม วัดอยู่ติดกันนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งเนาะ
อะไรนะตะกร้า
แล้วก็ด้านขวานะครับ นี่ครับ
อ๋อขายตะกร้าด้วยนู้น
ตรงนี้จะเป็นวัดนางพญา อำเภอเมืองพิษณุโลก วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
ที่ว่าลุงพลหรือว่าคุณสมเกียรติจะหล่อกว่ากัน หล่อทั้งคู่
ไอ้ที่กดถ่ายตรงนี้ ปากกาครับ
นี่เคยครับกลางคืนกลางวันผักตุ๊กตุ๊กทำเมี่ยงคำด้วยนะครับนี่บ๊ายบายครับมาตรงนี้ลุงพลครับบ๊ายบายครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับนี่แล้วก็นี่ครับ